การปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนระยะแรกที่มุ่งโจมตีเพื่อเข้ายึดกรุงเคียฟจากทุกทิศทุกทางไม่สามารถเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดและต้องพบกับอุปสรรคและข้อจำกัดมากมายส่งผลมาถึงการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในระยะที่2ที่มุ่งเข้าควบคุมภูมิภาคดอนบาส ซึ่งกองทัพรัสเซียสามารถรุกคืบไปได้อย่างช้าๆ เหตุผลสำคัญส่วนหนึ่งมาจากการที่กองทัพยูเครนได้นำจรวดต่อสู้รถถังแบบประทับบ่าจาฟลินรุ่น FGM 148 ของกองทัพสหรัฐรวมทั้งจรวดต่อสู้รถถังแบบประทับบ่า NLAW ของกองทัพสหราชอาณาจักรที่มีความโดดเด่นในเรื่องของน้ำหนักที่เบาสามารถนำพาไปได้ง่ายและมีความแม่นยำสูงมาใช้สกัดกั้นและชะลอการรุกของหน่วยทหารม้ารถถังและทหารม้ายานเกราะของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้หน่วยทหารม้ารถถังและทหารม้ายานเกราะของรัสเซียได้รับความเสียหายอย่างหนักจนไม่สามารถรุกคืบเข้ายึดกรุงเคียฟได้ โดยตลอดเส้นทางเข้าสู่กรุงเคียฟและพื้นที่การรบต่างๆปรากฏภาพการสูญเสียของหน่วยทหารม้ารัสเซียเป็นจำนวนมากขณะที่การยุทธในภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครนกองทัพรัสเซียยังคงทำการรุกได้อย่างจำกัดไม่สามารถรุกคืบไปข้างหน้าได้มากนัก เนื่องจากกองทัพรัสเซียต้องพบกับการตั้งรับอย่างเหนียวแน่นของกองทัพยูเครนซึ่งได้รับการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากกองทัพสหรัฐ และสหราชอาณาจักรอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปืนใหญ่ M777A2 ขนาด 155 มิลลิเมตรที่มีความทันสมัยขนาดเบาสามารถใช้เฮลิคอปเตอร์ยกเพื่อเปลี่ยนที่ตั้งยิงได้อย่างคล่องแคล่ว จรวดต่อสู้รถถังแบบประทับบ่าจาฟลินรุ่น FGM 148 มีคุณลักษณะที่สำคัญคือมีความยาว 1.2 เมตรมีน้ำหนักประมาณ 22 กิโลกรัมใช้จรวดเจาะเกราะระยะยิงหวังผล 2.5 กิโลเมตรหากติดตั้งบนยานเกราะหรือรถถังระยะยิงจะเพิ่มขึ้นเป็น 4.75 กิโลเมตรสามารถล็อกเป้าหมายก่อนยิงมีระบบนำทางอัตโนมัติและยิงโจมตีเป้าหมายจากด้านบนซึ่งเป็นบริเวณที่รถถังและยานเกราะมีการป้องกันและแผ่นเกราะที่บางกว่าบริเวณอื่นแต่สามารถใช้โหมดการโจมตีโดยตรงเพื่อใช้ทำลายสิ่งปลูกสร้างและเป้าหมายภายใต้สิ่งกีดขวางได้อีกด้วย ปัจจุบันอาวุธชนิดนี้มีใช้งานในกองทัพประเทศต่างๆมากกว่า 21 ประเทศเช่นออสเตรเลียฝรั่งเศสนิวซีแลนด์นอร์เวย์ไต้หวันโปแลนด์ซาอุดิอาระเบียยูเครนโอมานกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สหราชอาณาจักรบาห์เรนสาธารณรัฐเช็กเอสโตเนียจอร์เจียไอร์แลนด์จอร์แดนและลิทัวเนีย โดยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบการใช้งานในประเทศอินโดนีเซีย สำหรับจรวดต่อสู้รถถังแบบประทับบ่า NLAW เป็นอาวุธแบบใช้ครั้งเดียว หรือ Single Use มีความยาว 1.02 เมตร มีน้ำหนัก 12.5 กิโลกรัม ทำให้สะดวกต่อการพกพา ระยะยิงหวังผล 20-800 เมตร สามารถนำมาใช้ในการโจมตีเป้าหมายประเภทยานเกราะและบังเกอร์สนามที่มีความแข็งแรง โดยปัจจุบันมีประจำการอยู่ในอังกฤษ สวีเดน ฟินแลนด์ ลักเซมเบิร์ก สวิตเซอร์แลนด์ รวมถึงซาอุดิอาระเบีย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ขณะที่ปืนใหญ่ M777A2 ขนาด 155 มิลลิเมตร มีความยาว 10.7 เมตร น้ำหนัก 4,200 กิโลกรัม ทำจากโลหะไทเทเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบา และสามารถยกได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ได้โดยไม่ต้องถอดประกอบ และได้เปรียบในการเคลื่อนย้ายด้วยรถลากหรือเครื่องบินแบบ 430 ปืนใหญ่ M777A2 มีอัตราการยิงสูงสุด 7 นัดต่อนาที มีการควบคุมการยิงด้วยแสง ใช้ระบบดิจิตอลและ GPS ในการระบุตำแหน่ง ปัจจุบันปืนใหญ่ M777A2 ประจำการอยู่ในออสเตรเลีย บราซิล แคนาดา อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย ยูเครน และสหรัฐ ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป